สวัสดีครับ ผมต้อง Smile Kitchen นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมชุดเฟอร์นิเจอร์บิ้วอินนะครับผม ตัวนี้เป็นงานคอนโดนะครับ ชื่อว่า TopviewTower นะครับ อยู่ซอยสุขุมวิท ห้าสิบเก้า นะครับผม คอนโดหลังนี้นะครับเป็นชาวต่างชาตินะครับผมมาเช่าอยู่นะครับผมเป็นชาวอินโดนีเซียนะครับ เป็นเพื่อนของลูกค้าเก่าเรานะครับผม ลูกค้าเก่าเราใช้บริการงานครัวกันน้ำกันปลวกกับทาง Smile Kitchen นะครับ ก็ติดใจในผลงานนะครับ แล้วก็พอดีว่าเพื่อนชาวต่างชาติเขาไปเห็นผลงานที่บ้านลูกค้านะครับ ก็เลยสนใจให้เรามาบิ้วอินเฟอร์นิเจอร์เป็นห้องคอนโดชุดนะครับให้กับทางลูกค้าชาวต่างชาติรายนี้นะครับผมในห้องก็จะมีเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นชุดห้องนอน แล้วก็จะมีตู้ในห้องน้ำนะครับ แล้วก็จะมีชุดครัว แล้วก็มีตู้ทีวี ทั้งหมดจะใช้เป็นโครงพลาสวูดกันน้ำกันปลวกทั้งหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาไปชมด้านบนกันนะครับ เชิญครับ มาช่วงในส่วนของตู้เสื้อผ้าชุดนี้นะครับผมฝั่งนี้นะครับโครงสร้างหลักภายในก็จะเป็นพลาสวูดหนาสิบห้ามิลผิวสีขาวเคลือบแข็งกันรอยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนภายนอกนะครับเราจะใช้เป็นพลาสวูดหนาพิเศษอยู่ที่ สิบแปด มิลนะครับปิดผิวด้วยลามิเนตนะครับผมตัวนี้พิเศษคือลูกค้าเลือกเป็นลามิเนตแบบ two-tone นะครับผมในส่วน body ตู้ด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นพลาสวูดหนา สิบแปด มิลปิดด้วยลามิเนตเป็นผิวสีเทาเข้มผิวเงา gloss นะครับผมในส่วนหน้าบานตัวนี้จะเป็นลามิเนตผิวไม่เงานะครับแล้วก็เป็นสีเทาอ่อนนะครับผมแล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าให้มีคิ้วคิ้วอลูมิเนียมสีเงินนะครับผมติดอยู่ที่หน้าบานนะครับตัวนี้เพิ่มความ luxury ขึ้นมานะครับแล้วก็มีมือจับนะครับเป็นเป็นสี silver นะครับผม สีของอลูมิเนียมนี่ลูกค้าก็สามารถออเดอร์ได้นะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณสี่สีนะครับผมมีสีทองสีเงินแล้วก็สี pink gold สี rose gold นะครับลูกค้าสามารถออเดอร์ได้นะครับต้องการเพิ่มเติมไปตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากในส่วนของ built-in นะครับผมในส่วนภายในนะครับตู้ก็จะออกแบบประมาณนี้นะครับผมฟังก์ชันทุกอย่างลูกค้าสามารถ request ตามความต้องการได้หรือมีต้นแบบมีตัวอย่างมาให้เราเราเป็นไอเดียได้นะครับผมถ้าลูกค้าต้องการแบบไหนนะครับตัวนี้ก็จะมีลิ้นชักสามชุดเช่นเดียวกันนะครับผมล่างสุดนะครับตัวนี้เป็นบานเพร่นะครับไม่มีมือจับนะครับ แล้วก็ข้างบนมีกุญแจนะครับราวเป็นราวลูกปืนเหล็กรับใต้นะครับผม แข็งแรงนะครับมีชั้นแล้วก็มีราวสแตนเลสแขวนเสื้อนะครับ space ความสูงตัวนี้ก็ลูกค้าออเดอร์พิเศษอยู่สูงจากพื้นอยู่ที่เมตรห้าสิบเท่านั้นนะครับข้างบนก็จะแบ่งเป็นฟังก์ชันสามารถเก็บเป็นตัวพับผ้าได้บานเป็น soft close นะครับผมตอนในส่วนของบานข้างบนนะครับชั้นโล่งครับไม่มีชั้นก็จะเก็บเป็นหมอนเป็นผ้าห่มหรือว่าเป็นกระเป๋าได้นะครับกระเป๋าเดินทางนะครับผมในช่วงในส่วนของบานคู่ฝั่งนี้นะครับผมตัวนี้ลูกค้าออเดอร์ให้เป็นตู้โล่งนะครับตัวนี้เพื่อแขวนพวกเสื้อผ้าเป็นเดรสนะครับเพราะว่าตู้ชุดนี้จะใช้ของคุณผู้หญิงนะครับผมส่วนตู้ใบแรกที่รีวิวไปจะเป็นของคุณผู้ชายนะครับแบ่งแยกกันเลยนะครับ บานข้างบนนะครับตัวนี้จะเปิดโล่งนะครับเก็บของใหญ่ได้นะครับผมเป็น soft close นะครับทั้งหมดเลย มาชมในส่วนของโต๊ะแป้งนะครับผมตัวนี้เป็นชุดของคุณผู้หญิงนะครับผมติดกับตู้ที่ตู้เสื้อผ้าที่คุณผู้หญิงใช้เก็บของนะครับข้างบนก็จะมีบานเปิดแบบนี้นะครับ ส่วนที่ top เคาน์เตอร์ก็จะเป็นเป็นลิ้นชักนะครับผมลิ้นชักรางลูกปืนเหล็ก soft close ทั้งหมดเป็นพลาสวูดทั้งหมดนะครับตัวนี้พิเศษตรงที่ลูกค้าออเดอร์มีปลั๊กไฟซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม มาเสียบกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเป็นไดร์เป่าผมนะครับเป็นมือถือได้เลยนะครับ ความเป็น soft close ทั้งหมดติดกระจกเงานะครับตัวนี้จะแขวนติดที่ผนังปูนเลยนะครับผมตัวนี้ขาจะโล่งตรงนี้สามารถมีสตูลเล็กๆนั่งแต่งหน้าได้เลยนะครับผม สำหรับท่านลูกค้าท่านใดที่สนใจบริการจากทาง Smile Kitchen เรานะครับผมนอกเหนือจากชุดครัวกันน้ำกันปลวกที่ผมผลิตณตอนนี้นะครับผมยังรับบิ้วอินในส่วนอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบิ้วอินตู้เสื้อผ้า Walk-in Closet ตู้วางทีวีตู้วางหนังสือตู้รองเท้ากันน้ำกันปลวกหรือว่าจะเป็นโซฟาหรือว่าเตียงนอนลูกค้าก็สามารถออเดอร์ตามแบบหรือขนาดที่ลูกค้าต้องการได้นะครับผมสนใจยังไง inbox เข้ามาสอบถามผมโดยตรงเลยนะครับผมต้อง Smile Kitchen นะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ